รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับนะฮะก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเจ้าชายขายรถนะครับจากโชว์รูมหลังคุณคนรถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี นะฮะวันนี้นะครับผมก็ มาแนะนำรถอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถห้าประตูนะครับเป็น Nissan Forza นะครับปี สองพันสิบสามนะครับจดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบหก นะครับ รถคันนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม เอ็ม พี วี นะครับและ คันนี้ทำมาแค่เจนเดียว นะครับผลิตมาได้แค่เจนเดียวเท่านั้นนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับออโต้ขับดีขับสนุกนะครับแถมออปชั่นนี่เขาต้องขอบอกไว้เลยว่า ไม่แพ้รุ่นหลักๆนะครับ ไม่แพ้ ยี่ห้อหลักๆของบ้านเราเลยทีเดียวนะครับ เอาละ วันนี้นะครับผมก็ขอเปิด โปรโมชั่นไปเลยนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจโอนจอง ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณจะได้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอนจองเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อ่ากติกาง่ายๆนะครับก็แคปหน้าจอมานะครับ แคปหน้าจอมาแล้วก็ inbox มานะฮะตาม เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะฮะ รถคันนี้นะครับผ่อนแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆหรือ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนเบาๆราคาสบายๆนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ แถมโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะฮะ ส่วนลูกค้าติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับอยู่ที่เอกสารและเงื่อนไขนะครับยิ่งดาวเยอะยิ่งผ่อนถูกแน่นอน เอาละตอนนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูรถกันเลย เอาละครับเราก็มาดูรถกันนะครับรอบๆคันแถมโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นทางร้านเราก็มีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะครับหนึ่งปีนะครับมีบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์หนึ่งปี นะครับและมีรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับ สองปีถึง สองหมื่น โลนะครับ อ่าเราไปดูภายในกันนะครับผม ภายในก็ระบบไฟฟ้าหมดนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับรถวิ่งแสนสี่กิโลนะครับเครื่องพันแปด มีจอถอยให้ด้วยนะครับแอร์แยกฝั่งซ้ายขวา นะครับเกียร์ออโต้ส่วนด้านหลังก็มีที่เท้าแขนนะฮะมีแอร์ตรงคอนโซลกลาง นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับสภาพสวยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตไม่ขยับนะฮะ สวยๆงามๆนะครับรีบจับรีบจองเข้าไว้นะครับช้าหมดอดนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือด้านหน้า ซุ้มห้องเครื่องนะครับแน่นอนคานเดิมซุ้มเดิม นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเครื่องแห้งนิ่งเงียบนะครับไม่มีเยิ้มน้ำมัน ไม่มีตัดต่อสวมซากมาขายท่านแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็รีบ โอนจองได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ